สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราจะไปศึกษาวิธีการหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์กันครับ ว่ามีวิธีการหาอย่างไรไปดูกันครับ จากเหตุการณ์ที่คนสองคนกำลังช่วยกันเคลื่อนย้ายสิ่งของ โดยคนแรกจะออกแรง 300 นิวตัน และคนที่สองออกแรง 400 นิวตัน เมื่อนำแรงทั้งสองคนมารวมกัน เราจะต้องรวมกันแบบเวกเตอร์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเรียกว่าแรงลัพธ์ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เราเห็นจากภาพ เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้จากกรณีต่อไปนี้ครับ โดยให้แรง F1 ไปทางด้านขวา และแรง F2 มีทิศทางทำมุมกับพื้นราบเซตา จากนั้นแยกองค์ประกอบของแรง F2 ไปทางด้านแกน x จะได้เป็น F2 cos เซตาและแยกองค์ประกอบของ F2 ไปยังแกน y จะได้ F2 sin เซตาจากนั้นก็มาวิเคราะห์ร่วมกับแรง F1 ดังรูป และจะเห็นได้ว่าแรง F2 cos เซตากับแรง F1 ไปทางด้านเดียวกัน เมื่อ F2 cos เซตาไปทางด้านเดียวกับ F1 เราสามารถหาแรงรวมในแกน x ได้เป็นซิกมา Fx เท่ากับ F2 cos เซตาบวกกับ F1 และแกน y ได้เป็นซิกมา Fy เท่ากับ F2 sin เซตาจากทั้งสองแรงเราสามารถหาแรงลัพธ์ได้จากสมการคือซิกมา F เท่ากับ square root ของซิกมา Fx ยกกำลังสองบวกด้วยซิกมา Fy ยกกำลังสองและเรายังสามารถหาทิศทางของเวกเตอร์ลัพธ์ซิกมา F ได้ดังต่อไปนี้ ในการหาทิศทางของแรงลัพธ์สามารถหาได้ในรูปแบบของมุมที่แรงลัพธ์กระทำกับแกน x โดยวิเคราะห์ได้จากค่าของ tan อัลฟาเท่ากับ fy ส่วนด้วย fx และมุมที่ได้ก็คืออัลฟาจะเท่ากับ arctan fy ส่วนด้วย fx และจากการอธิบายไปข้างต้น เราสามารถหาขนาดและทิศทางของคนสองคนที่กำลังผลักสิ่งของตามรูปได้ดังต่อไปนี้ โดยให้มุมเซตาเท่ากับ 53 องศา และ F1 เท่ากับ 300 นิวตัน ส่วน F2 เท่ากับ 400 นิวตัน โดยลำดับแรกเราจะแตกแรง F2 ไปยังแกน y จะได้เป็น 400 ไซน์ 53 องศา ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 320 นิวตัน และแตกแรง F2 ไปยังแกน x จะได้เป็น 400 cos 53 องศา หรือเท่ากับ 240 นิวตัน จากเดิมในแกน x มีแรง F1 เท่ากับ 300 นิวตันอยู่แล้ว เมื่อเราหาแรงรวมในแกน x จะได้เป็นซิกมา Fx เท่ากับ 240 บวกกับ 300 นิวตัน และแรงรวมหรือซิกมา Fx จะเท่ากับ 540 นิวตัน ส่วนซิกมา Fy จะได้เท่ากับ 320 นิวตัน และจากนั้นให้เรานำค่าของซิกมา Fx และซิกมา Fy ไปหาค่าของแรงลัพธ์ ซึ่งจะได้จากซิกมา F เท่ากับ square root ของ 320 ยกกำลังสองบวกด้วย 540 ยกกำลังสองโดยสามารถคำนวณหาค่าตัวเลขภายใต้เครื่องหมาย square root ได้เท่ากับ 627.7 นิวตัน และแรงลัพธ์จะสามารถหาทิศทางได้จากค่าของ tan อัลฟาจะเท่ากับ 320 หารด้วย 540 ซึ่งผลหารที่ได้จะเป็น 0.6 เพราะฉะนั้นอัลฟาจะได้เท่ากับ arc tan 0.6 และสรุปได้ว่ามุมอัลฟาจะเท่ากับมุม 31 องศา ครับและจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของการหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ ติดตามกันในวิดีโอต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ